สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้อยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า Duckie Land ครับ เจ้าเป็ดน้อยนะฮะ ในการทดสอบ Pre Alpha Demo Version ครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง บี เท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่ออกมาให้ทดสอบการเล่นเกมครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะพาคุณไปดูนะว่าระบบการเล่นเกมโดยรวมแล้วเป็นยังไงบ้างครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์ของเขา ฟังก์ชันของการทำฟาร์มยังไม่มานะครับ ยังไม่มาเนาะ เฟสแรกของเขาเป็นเฟสที่คล้ายๆกับ Axie Infinity ครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของ Demo Test Game เฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติม เกี่ยวกับการสอนการเล่นเกม Nft การไลฟ์พูดคุยแจกของรางวัลต่างๆ ท่านใดสนใจสามารถติดตามดูได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกนะครับ หน้าจอตรงนี้นะฮะ ฝั่งมุมบนด้านซ้ายมือก็คือชื่อของผมนะ Playalot นะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายครับ ก็คือตัว Waffle อ่า Second Token ภายในเกมนะครับ ชื่อว่าเหรียญ Waffle เนาะ ที่คุณจะสามารถหาได้จากการเล่นเกมครับ หนึ่งวันในเวอร์ชันนี้นะฮะ สามารถหาได้มากที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นครับ มุมบนขวามือครับ ก็มีส่วนของ Energy ครับ แล้วก็จำนวน Waffle ที่ผมมีนะฮะ ในหน้าจอของการ Setting ครับ มาตั้งค่าเสียงเพลงได้ตรงนี้ แล้วก็เซตค่าภาษาครับ ในเวอร์ชันเริ่มต้นมีแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ และฟังก์ชันของ Quest อันนี้ยังไม่มีนะครับ อยู่ในระหว่างการพัฒนาเนาะ เมนูทางด้านล่างครับ จะมีเมนูของ Ducky ฮะ ก็คือตัวละครที่เขาส่งมาให้ผมทดสอบนั่นแหละครับ แต่ถ้าเกิดว่าเกมเปิดขึ้นแล้ว ใครมีตัวเป็ดกี่ตัว มันจะโชว์ในหน้าจอแบบนี้นะครับ คุณสามารถมาเรียงเลเวล Power Rarity ได้ครับ ในการจัดทีมครับ มาฟังก์ชันทีมด้านล่างเนาะ แล้วก็กด Create ตรงนี้ได้เลยครับ ในการจัดตัวละครจะมี สาม ตัวละครที่คุณสามารถนำไปต่อสู้ได้นะฮะ อันนี้คือตัวละครที่เขาทดสอบมานะ ก็เดี๋ยวผมลองเลือกก่อนนะครับ ลองเอาอันนี้แล้วกัน เจ้าเป็ดหงอนไก่นะฮะ เมื่อกดเข้ามาแล้วครับ มันก็จะบ่งบอกว่าตัว skill ต่างๆของเจ้าเป็ดน้อยตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่ตัวนี้มีอะไรเนี่ย Defense สิบสอง เนาะ Damage ยี่สิบ เดี๋ยวผมลองหาตัวอื่นสิ Defense สิบห้า Damage ยี่สิบ ครับ หาตัวแทงสักตัว โอ้ นี่ตัวแทงนะฮะอ่า Defense ยี่สิบห้า นะครับ Defense ยี่สิบห้า นะ เดี๋ยวผมจัดไว้ท่านหน้าสุดแล้วกันนะครับ เอาตัวตัวนี้ นี่ตัวนี้เป็นสาย stun นะฮะ shield stun เนาะ แล้วก็มีข้างบนนะครับ Flying Kick ก็เป็น stun Enemy เหมือนกันนะครับ Defense สามสิบห้า นะอ่า ตัวนี้น่าจะไปอยู่แถวหน้าเหมือนกันเนาะ เอาตัวตัวไหนที่เป็นสายโจมตี ตัวนี้น่าโจมตีไหม ตัวนี้ Defense สามสิบห้า เหมือนกันนะฮะ เออ โอเค นี่ตัวนี้สายโจมตีผมเลือกก่อนเลยนะ ยืนแถวหลังสุดนะครับ ตัวที่สอง ไหนตัวไหนที่ damage อ่ะตัวนี้ damage เยอะนะครับเอามาตัวที่สองนะฮะแล้วก็ตัวนี้ใช่ไหม defense สามสิบห้านะครับ ในการเล่นจริงๆคุณต้องไปดูตัว skill ก่อนนะฮะ อ่ามาตั้งชื่อทีมครับ เป็ดหน้าเนี่ยเป็ดแว่นเป็นสาย stun นะผมตั้งชื่อทีม stun เลยแล้วกันนะครับก็ create ทีมมาครับหลังจากนั้นก็พร้อมจะไปต่อสู้แล้วนะครับเป็ดที่คุณเลือกก็จะอยู่ในหน้าจอแบบนี้ครับฝั่งเมนูทางด้านล่างอีกตัวหนึ่งครับก็คือ stage ครับในการที่จะไปต่อสู้ตะลุยด่านต่างๆครับโอ้โหใน map นี้นี่มี เยอะมากเลยนะแปดสิบด่านนะครับแล้วก็มี map Highland map ที่สองนะครับ ก็มีถึงกี่ด่านหกสิบด่านนะฮะเรียกว่าสู้กันไปตาแฉะเลยนะครับถ้าใครจะมาเล่นเนาะก็ผมเริ่มต้นด่านแรกผมเล่นแล้วนะฮะมาด่านที่สองแล้วกันนะครับทางด้านล่างสามารถมาเซตทีมตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปเริ่มต้นเล่นเกมเลยมุมล่างขวามือ Begin ครับอ่ะไปต่อสู้กันเลยดีกว่าครับ ระบบการต่อสู้ในเกมครับตัวละครถือว่าดีไซน์มาได้ค่อนข้างน่ารักนะฮะ ทางด้านบนครับก็จะมีเป็นรอบนะฮะมุมซ้ายเนี่ยเป็นฝั่งเมนูของเราซ้ายด้านล่างนะครับ ไอ้สิบห้าทับหนึ่งร้อยอันนี้คือ energy ของเรานะครับทางด้านล่างก็คือตัวการ์ดตัว skill ที่เรามีอยู่นะครับด้านขวาแน่นอนครับเป็น skill ของคู่ต่อสู้เป็น energy ของคู่ต่อสู้นะฮะ สิ่งที่เราเล่นเหมือนกับ Axie เลยครับนะก็มาเลือกตามที่ energy มีนะครับเนี่ยผมมี energy สิบห้าผมไม่สามารถเลือกใบไหนได้นะครับกด enter ไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อข้าม step ไปเนาะ ก็ทางฝั่งตรงข้ามใช้เพิ่ม energy นะ ก็ทางด้านล่างครับเขาจะมีบอกเลยนะว่าเป็ดตัวไหนมาเป็นอันดับแรกครับซึ่งผมได้ออกอาวุธก่อนนะฮะตัวหลังสุดแถวหลังสุดนะ ก็เดี๋ยวลองดูซิ Focus Increase Defense สิบห้าผมไม่จำเป็นต้อง Increase Defense นี่ผมตัวหลังสุดนะ ตบกันเลยดีกว่าครับมาตีเลยดีกว่านี่ สองตัวนะฮะ วันนี้มี Meteor Storm ด้วยเหรอแต่ยี่สิบห้านะ Energy ผมไม่พอนะครับกด Enter ไปก่อนนะครับก็การต่อสู้เป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้ยเขาหลบได้นะ อ่าอันนี้ตีตัวหลังสุดนะครับฟังก์ชันในการต่อสู้ก็เป็นการวางแผนนะครับใช้ skill ของคุณใช้ Energy ของคุณให้เกิดผลประโยชน์ที่สูงที่สุดครับแล้วก็ชนะใน turn นั้นๆนะฮะผมลองต่อสู้ไปก่อนนะ และเมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลงครับเมื่อคุณชนะแล้วนี่ฮะรางวัลผมได้รับวาฟเฟิลมานะครับก็จะมาเพิ่มนะสองทับหนึ่งร้อยห้าสิบครับมุมบนขวามือก็คือวาฟเฟิลผมมีสองชิ้นแล้วนะครับเพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้นนะฮะก็การต่อสู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับด่านมีเยอะมากๆจริงๆนะครับ มุมล่างขวามือครับปุ่มของ Battle ฮะอันนี้คือฟังก์ชันของการ พี วี พี ครับไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นครับแน่นอนในเวอร์ชั่นของ Pre Alpha Test ตัว Demo เนี่ยยังไม่มีผู้เล่นคนอื่นนะครับผมมาเล่นคนเดียวนะก็มาทดลองให้คุณดูแล้วกันนะครับเรียกว่าตัว skill ของเป็ดเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะแล้วเมื่อกี้ตอนผมสู้กับคู่ต่อสู้แบบ monster นะครับกับคอมพิวเตอร์เนี่ย ตัวละครผมเหลือแค่ตัวเดียวเองนะ เพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่ง่าย ไม่ง่ายนะครับ คุณต้องหัวร้อนกันพอสมควรเลยทีเดียวฮะในการที่ต่อสู้ผ่านด่านไปได้ครับ และเมื่อคุณต่อสู้สำเร็จครับ ตัวละครของคุณก็จะมีเลเวลเพิ่มเติมมากขึ้นนะ พัฒนาตัวละครค่า status ต่างๆครับ โดยรวมแล้วน้องเป็ดเนี่ยถือว่าสีฉูดฉาดเอาเรื่องนะครับ และ skill ของแต่ละตัวเนี่ยก็คุณต้องจัดเรียงกันดีๆครับ มีความหลากหลายกันพอสมควรนะครับ จะต้องมีการจัดวางแท็กติกดีๆล่ะในการเข้าไปต่อสู้ในแต่ละตัวนะครับ ตัว เอ็น เอฟ ที จะขายเมื่อไหร่ รูปแบบเกมจะเปิดวันไหน ติดตามข่าวสารกันให้ดีนะครับ แต่ตอนนี้เหรียญเขาขายแล้วนะ และราคาร่วงลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอัปเดตเกี่ยวกับ Ducky Land จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ